มันที่ไข่อยู่
อยู่ซื่อๆก็เป็นบ่หรือจั่งใดมีสาเหตุเดะ เมื่อวานก็ดีๆอยู่บ่ครับ
มันเป็นเริ่มเป็นเมื่อวานนี่เอาไปล่าม จับเบิ่งหูมันก็อุ่นๆอันนั้นอยู่มันก็ย่างเขาโยกเขาโยกไปกินยาอันนั้นน้ำมู
เจ็บขาใด
ขานาน
ขาหน้า ก็บ่โดดบ่หยังบ่บ่โดดบ่ต่ำบ่หยังกันเนาะ
จักก็ได้
เพิ่นบ่ได้แล่นบ่
ย่านแต่ลูกมันเหยียบ
ย้านแต่ลูกมันนะเพราะว่าเอาเข้าคอกแล้วบ่ได้ผูกจักโตนะคะ
ถ้าเหยียบมันก็ต้องมีรอยถลอกบวม เป็นเป็น
แก้ให้มันย่างติล่ะ
เป็นรอยถลอก หรือพื้นเพิ่นลงพื้นบ่
เจ็บขานี่
เจ็บพื้น
ย่าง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 
ถ้าเป็นข้อ เพราะยามนี้มันจะไข้ขาไข้สามมื้อ เพิ่นเคยเป็นลำปีเด้งัวตัวนี้เนาะ
ลูกเพิ่นค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นนี่ เป็นตุ่มอยู่ อืม มื้อมื้อเช้าวานนี่หนักกว่านี้บ่
แม่นครับ
อืม
เนี่ย จักที่ขาข้าง
เออ
ย่างมาพี่ มามามา
เพิ่นท้องจักเดือนแล้ว
ผสมเดือนวันที่หนึ่งมีนาค่ะ หาหกเดือนนี่ละมั้งหกสิบ
อืม น้ำมูกมีบ่บ่มีมูก
บ่ค่ะ
โอ้เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บอยู่ครับข้างขวา
ขาหน้า
อืมแม่น เจ็บอยู่เพราะว่ายามนี้เป็นงัวไข้ไข้สามมื้อแล้วครับ อาการรุนแรงบางสัตว์บางตัวนี่ ถ้าตัวใดได้รับเชื้อหลายปริมาณหลายร่างกายอ่อนแอก็ความรุนแรงมันก็ แรงครับ
ก็จังว่า จังมันที่เหยียบขากันหรือมันที่ไข่ผมก็ต้องให้หมอมาเบิ่ง
อืม
อาการให้นำนี่ครับ
แต่หูผัดอุ่นอยู่เดะล่ะ
เขาซ่องเบิ่ง เดี๋ยวจั่งวัดไข้เบิ่ง อืม เพิ่นบ่เตะบ่แล้วตอนนี้
เนี่ย เอาไปพูด
ต้องมีสาเหตุครับสัตว์ การผิดปกติของร่างกายนี่
มามามา
เอาไปเอาไป
เจ็บขาเกิดจากอุบัติเหตุบ่หรือเกิดจากโรคบ่ โรคหมายความว่าไข้ขาไข้สามมื้อนี่แหละ ครับ
ผมเอาเขาซอง
กับอุบัติเหตุ เกิดการโดดกระโดดกระแทกชนกันเหยียบกัน นี่คืออุบัติเหตุครับ เราก็ต้องเบิ่งสาเหตุของเพิ่นก่อน แต่ยามนี้ก็จะเป็นไข้สามมื้อแหละอาการไข้ขาสั่นขาแข็งสามมื้อสาเหตุเกิดจากคือแมลงดูดเลือดต่างๆนี่แหละตามธรรมชาติเป็นพาหะนำโรคครับแต่สังเกตเบิ่งตัวที่รุนแรงที่สุดนี่ตัวที่เป็นโรคไข้ขาไข้สามมื้อนี่งัวคลอดลูกใหม่โจจ่อยโทรมซูบผอมคือซุมนั้นร่างกายอันอ่อนแอนะครับจ่อยซูบผอมร่างกายได้รับเชื้อก็เฮ็ดให้เกิดโรคไวขึ้นกับร่างกายสัตว์ตัวนั้นนำแต่ตัวใดสุขภาพร่างกายเพิ่นแข็งแรงแน่ความรุนแรงของโรคก็บ่บ่หนักครับก็พอรู้แบบเดียวกับ lumpy skin นั่นแหละครับ lumpy skin นี่ถ้าตัวใดเพิ่นได้รับ
ครับได้อยู่บ่
ตัวใดเพิ่นมีรับภูมิธรรมชาติเพิ่นก็เป็นบ่หลายตัวนี้ก็เป็นอยู่นี่แต่ก่อนผ่านเป็นตุ่ม
เป็นตุ่ม
lumpy อยู่มันก็บ่แม่นว่าจะบกนี่นี่ในก้นนี่นะนี่เห็นบ่ตุ่ม lumpy นี่แหละเห็นบ่นี่เคยผ่านเคยผ่านโรค lumpy มาภูมิธรรมชาติมาครับก็เป็นทุกตัวก็มีโอกาสเป็นแต่ความรุนแรงขึ้นอยู่กับร่างกายสัตว์ตัวนั้นแหละเป็นโรคครับ
โค้งมันต่ำโค้งมันสั้น
โอเคก่อไฟเพิ่นนำที่ธรรมชาติเท่านั้นแหละไล่แมลงสัตว์พาหะนำโรคให้เพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆเฮาก็ต้องดูแลเพิ่นแบบนี้แหละครับ
แบบบ้านๆ
แม่นยามฝนสำคัญแหละยามนี้แมลงหลายตามธรรมชาติก่อไฟไล่ยุงแมงวันเหลือบให้เพิ่นนำสร้างความอบอุ่นให้เพิ่นนำฝนตกอยู่บ่เมื่อวานนี่
ตกเมื่อคืนนี้แล้ว
คืนนี้ก็ตกเดี๋ยวเห็ดปวกออกเลยนะเอาโอเคครับเดี๋ยวเบิ่งตรวจวัดไข้เพิ่นก่อนโอเค